สวัสดีครับ พบกับครอบครัวมอตอ By จ๊อดเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาเปลี่ยนไฟท้ายนะครับนี่ฮะเป็นไฟท้าย Isuzu D-Max นะครับ นี่วิธีการเปลี่ยนเองง่ายๆครับ ไขควงครับ ไขควงแฉกตัวเดียวเลยครับ ขันออกเลยครับ ขันตัวนี้แล้วขันตัวนี้นะครับ แล้วก็ถอดออกมานะครับ เดี๋ยวผมถอดออกมาก่อนนะครับ ขันออกเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ดึงออกมาแล้วนะฮะ มันจะมีหัวน็อตตัวนี้นะฮะ เสียบอยู่ด้านนี้ แล้วก็ดึงออกมาด้านนี้หน่อย แล้วก็ดึงถอยออกมา นะครับ แล้วก็ถอดจุก ถอดจุกตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนหลอดได้เลยครับ ดึงตัวนี้ออกมาเลย นี่นะฮะ ก็บิดออกมาเลย นี่ฮะ นี่ฮะ หลอดหลอดไฟท้ายมันเนี่ยเหมือนกับหลอดหลอดไฟท้ายมอเตอร์ไซค์เลยนะฮะ เนี่ย เนี่ย ผมมีไว้แล้ว นี่ฮะ เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนใหม่เลยครับ ไฟท้ายเนี่ยเหมือนกันกับรถมอเตอร์ไซค์เลย เสร็จแล้วก็เสียบเข้าที่เดิมเลยครับ ร้อยครับ แล้วก็ประกอบเข้าที่เดิมเลย ง่ายๆเลยครับ ประกอบเสร็จก็ขันน็อตเหมือนเดิมครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ